วันนี้เรามาทำบุญกันที่วัดระฆังนะคะ พาเพื่อนๆมาทำบุญกันนะคะ วัดระฆัง ตามนี้นะคะคุณพี่ วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ ไป ป้าน เรามาทำบุญกันที่วัดระฆังนะคะ พอได้อะไรมา ได้อะไรมาน้ำมนต์เหรอ หนึ่งสอง เอ ได้น้ำมนต์มานะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปไหว้ เดี๋ยวเราจะออกไปไหว้หลวงพ่อโต นี้เราไหว้พระประธานในโบสถ์นะคะ นี่คือเราจะสวดคาถาชินบัญชรนะคะ ไหนๆก็มาวัดระฆังแล้วนะคะ ข้าวปั้นสวดคาถาชินบัญชรได้ไหมลูก โอเค ขอสวดมนต์ก่อนนะคะ ไปเดินออกไปพ่อ อันนี้เราเดินออกมาข้างหลังนะคะ เดินออกไปข้างหลังจะมี จะมีสะพาน ฝั่งนู้นจะมีระฆังนะคะ อันนี้คือข้างหลังนะคะ บรรยากาศข้างหลัง ฝั่งนู้นเป็นระฆังนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ บ้านด้านหลังจะเป็น โรงเรียนสตรีวัดระฆังนะคะ ด้านหลัง ฝั่งนี้จะทะลุไปวังหลังได้นะคะ นี่ องค์พระ พระพุทธาจารย์โต องค์ใหญ่นะคะ บริเวณด้านหลังนะคะ
นะคะ อันนี้สะพานอะไรอ่ะ
สะพานอะไร ข้ามข้ามไปจะเป็น จะเป็นอะไรนะ ฝั่งนู้นจะเป็นศิริราช
สะพานอะไรที่ไหน
นี่บรรยากาศด้านหลังนะคะ
วัดพระรามแปด
นี่จะเป็นท่าเรือนะคะ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ บ้านฝั่งนู้นมีระฆัง ประตูพรหมรังสีนะคะ พ่อไปทางซ้ายก่อน ไปที่ระฆัง ฝั่งนี้จะมีฝั่งนี้จะเป็นระฆัง เดี๋ยวเราจะไปอีกจุดกันนะคะ วันจันทร์ก็จะเป็นตักบาตรเทโวนะคะ เราจะเดินเข้าสู่ประตูพรหมรังสีกันนะคะ สร้างตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะ
ได้ไหม เจออะไร
ตีวนขวานะคะ สวยมาก ก็จะเป็นเรือนเขาเนาะ อ๋อเขาเอาไม้นั้นไปขัดที่หน้าต่างลองปิดดูสิ ลองดิลอง อันนี้คือเด็กๆกำลังสงสัยวิธีการปิดหน้าต่างนะคะ ลองปิดมาสิลูก มันจะเสียงดังไหมอ่ะพ่อ ปิด เอาไม้กั้นไว้ล็อกไว้ อ่า นั่นแหละวิธีการปิดหน้าต่าง แต่เขาปิดมาสองฝั่งนะ
ยุบมันมีตัวกั้นนี้อยู่ กันลมกันฝน
อะไรนั่งเรือกันพ่อ
อันนี้เรากำลังจะเดินไป ทานข้าวกันนะคะ พ่อไม่ถวายสังฆทานแล้วใช่ไหม วันนี้คนจะเยอะนิดนึงนะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ ใกล้กับวันออกพรรษานะคะ นี้ทะลุไปด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น เดินไปถนนวังหลังนะคะ ไปหาอะไรกินกัน ว่าเราจะไปหาอะไรกินกัน ใช่ นกหนีฝนหมดแล้ว เราจะไปวังหลังกันนะคะ ไปหาของกินกัน ซอยตรงนี้ ซอยนี้ทะลุไปวังหลัง บรรยากาศด้านหลังนะคะ นี่เราจะเดินทะลุจากวัดระฆัง ไปสู่ซอย ตลาดวังหลังนะคะ เลี้ยวขวาค่ะ เดินไกลนิดนึงแต่ว่าถึงแล้ว บรรยากาศแถวนี้จะมีร้านอาหารเยอะแยะนะคะ ร้านอาหาร นี่เลยร้านตลิ่งนะคะ นี่ร้านร่ำรวย บรรยากาศร้านร่ำรวยนะคะ ของขายเยอะเลยนะคะ นี่จะเป็นตลาดวังหลังนะคะ เดินทะลุจากวัด ระฆังมาเมื่อตะกี้นะคะ อ๋อ เดินดูก่อนไหม เดินดูก่อนไหม ค่ะป้าน ของกินซอยนี้จะเยอะเลยนะคะ
ตลาดวังหลังใช่ไหม
ใช่ ตลาดวังหลัง เฉาก๊วยนมสด นี่จะเป็นบ้านวังหลังนะคะ ในนี้จะก๋วยเตี๋ยวเยอะนะ บรรยากาศในซอยนะคะ บรรยากาศในซอยนะคะ เราจะหาอะไรกิน เรายังไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรกัน เราจะหาก๋วยเตี๋ยวกิน มันเอาชานมไข่มุกเหรอ เอาอะไรคะเธอ ขอขอถุงหิ้วด้วยได้ไหม ไปดูด้วยสิ อะไรเอ่ย ชานมไข่มุกอร่อยไหม ได้ของกินแล้วครับ มานะมาม่าน้ำตกนะคะ ของพ่ออะไรนะ
ทำไมให้เยอะกว่าเมื่อกี้
มื้อนี้เราเส้นเล็กน้ำตกนะคะ ของแม่มีแห้ง นี่เขาจะมีคนมาทานเยอะนะคะ ค่ะความ ความเกลี้ยงค่ะ หมดไปสี่ถ้วยนะคะ ความอร่อยอร่อยนะคะ ยำเจ๊รวยนะคะ อร่อยมาก ขอถ่ายหน่อยนะคะพี่ บรรยากาศร้านแถวนี้คนจะเยอะมากนะคะ นี่คือร้านอะไรเอ่ย เป็นร้านอะไรพ่อ เหรอ ซื้อน้ำไหม ซื้อน้ำไหมพ่อ กาแฟไหม ข้าวป้านชื่อร้านร่ำรวย ลานจอดรถของวัดระฆังนะคะ บริเวณลานจอดรถของวัดระฆังโฆสิตารามนะคะ